น้องอิงช่วยดมรักแร้พี่หน่อยได้ไหมคะ พี่คะพี่คะ
สวัสดีค่ะ
นี่แสดงว่ารู้จัก
พี่อีฟ เอ้ย พี่จ๋าแบรนด์อีฟ
เขาเล่นมุก สรุปพี่ชื่ออะไรคะ
พี่จ๋าค่ะ
เจ้าของแบรนด์อะไรนะ
แบรนด์อีฟค่ะ
เฮ้ยแสดงว่าเรารู้จักกันดูพี่บ่อยเหรอ
ใช่ ดูใน TikTok บ่อยมาก
ดูจากคลิปอะไร
ก็ดูลูกพี่แล้วก็ไปช่วยคน
ช่วยใครมั่งไอ้ต๊อบอย่างนี้
ก็พี่ที่เป็นทอมอ่ะ ชื่อหนาวพี่หนาว
เอ อเราอะชื่ออะไรยังไม่ได้ถามเลย
ชื่ออิงค่ะ
น้องอิงอายุเท่าไหร่คะ
ปีนี้ยี่สิบสามค่ะ
พอดีว่าวันนี้พี่มางานกาชาดเนาะพี่มีภารกิจพี่ถ่ายคลิปไปแล้วอะแล้วมันมีคนไม่เชื่อพี่เขาหาว่าพี่ใช้ฟิลเตอร์แต่งรูปหรือเปล่าเจอพี่จ๋าตัวจริงกับในในรูปในคลิปเหมือนกันไหม
เหมือนกันมากขาวด้วยสวยตาใสมาก
ตรงปกไหม
ตรง
ถ้างั้นน่ะน้องอิงช่วยอะไรพี่จ๋าหน่อยได้ไหมช่วยรีวิวแทนพี่จ๋าทีเพราะบางทีพี่จ๋าพูดไปเขาไม่เชื่อ
อ๋อได้ค่ะ
กล้าไหมคะ
กล้า
มั่นใจไหม
มั่นใจ
ยังไม่ได้บอกเลยให้ทำอะไรทำไมกล้า
นานๆเจอพี่มาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
แล้วเคยคิดไหมว่าเราจะได้เจอกันหรือเปล่างานช่วยพี่หน่อยนะเพราะว่าคนที่จะพูดว่าของของพี่ดีที่สุดอะน่าจะต้องไม่ใช่พี่แต่ต้องเป็นคนที่ลองด้วยตัวเองหรือเห็นด้วยตาตัวเอง
ไม่เคย ได้ค่ะ อ่ะ
น้องอิงช่วยดมรักแร้พี่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้
เฮ้ยถามจริง
หนูมั่นใจว่าพี่ตัวหอม
ทำไมถึงมั่นใจอะ
คนสวยเนาะ
เอ้าให้ตอบอีกครั้งสามารถถอนตัวได้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้น้องอิงกล้าดมรักแร้พี่จ๋าไหมคะ
กล้าค่ะ
น้องอิงเห็นของจริงเป็นไงบ้าง
ขาวเนียนมาก หนังไก่ก็ไม่มี
ตัวจริงกับในคลิปเนียนขาวเหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้อากาศเป็นไงบ้างร้อนไหม
ร้อนมาก
พร้อมยังน้องอิง
ค่ะ
นับหนึ่งสองสามฟุบ อุ้ยน้องเขาจมูกโดนด้วย
ไม่เหม็นเลย
เป็นไง
ขออีกรอบหนึ่งสองสาม
เออ
ไม่เหม็นเลย
อุ้ย
หอมหอมขออีกทีได้ป่ะพี่
เขาชิดเลยอ่ะ
มันหอมหอมอ่ะ ไม่เหม็น อันนี้ไม่เหม็นจริง
แล้วมันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นตัวพี่ตอนนี้ป่ะหรือว่าไม่กลิ่นแบบว่าเหมือนเนื้อมาเลยใช่ป่ะ
ใช่กลิ่นเนื้อของมันอ่ะ
หอมไหม
ใช่
ชอบไหม
ชอบ
ชอบที่อะไรมั่ง
กลิ่นเต่า ชอบแบบไม่ดำ ไม่หนังไก่ แล้วก็เนียน
อยากเนียนอย่างนี้ไหม
อยากค่ะ
อยากขาวอย่างนี้ไหม
อยาก
อยากไม่มีกลิ่นไม่มีเหงื่อแบบนี้ไหม
อยากค่ะ
งั้นจัดไปอันเนี้ยชื่อว่า Anti Dark ครีมรักแร้อีฟไม่ได้ช่วยแค่ขาวช่วยลดเหงื่อลดกลิ่นด้วยพี่ให้ฟรี
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่พอพี่บอกว่าใครที่กล้าดมรักแร้พี่
โอ้โห
รับไปเลยหนึ่งพันบาท น้องอิงช่วยพี่พี่ก็อยากตอบแทนน้องอิงมากอ่าได้ครีมไม่พอรับไปเลยหนึ่งพันบาท
ขอบคุณค่ะ
เอ อบอกหน่อยว่าพี่อ่ะจ้างน้องอิงมาไหม
ไม่ค่ะ เจอกันในงานหนูก็ตกใจหนูเห็นพี่ มันมีออร่ามาตั้งแต่ตรงนู้นแล้วอ่ะ
เอาล่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ
มันขาวอะมาแต่ไกล
อุ้ยมันเหมือนลอยได้อย่างเงี้ยหรอ
หอมด้วย
ย้ำไป พี่ได้จ้างเรามาหรือเปล่า
ไม่ได้จ้าง
เราเป็นหน้าม้าที่พี่เรียกมาหรือเปล่า
ไม่
อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เราเตรียมกันมาหรือเปล่า
ไม่
กล้าสาบานไหม
สาบานค่ะ
เออถ้าจ๋าไม่มั่นใจว่าของจ๋าดีจริงจ๋าจะไม่กล้ามาทำคอนเทนต์นี้ที่ตลาดนัดแบบนี้กับคนที่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกแน่นอนจ๋าถึงได้บอกไงไม่ต้องเชื่อจ๋าลองด้วยตัวเองเนี่ยต้องเห็นกับตาตัวเองแล้วต้องลองด้วยตัวเองถึงจะได้รู้ว่าเป็นยังไงลองไหมอ่ะลองดู
อ่ะ อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
หนูลองทาดู
นี่ค่ะ
แล้วหนูลองดมดูกลิ่นเดียวกันปะ
ใช่กลิ่นเนี้ยแหละ
หอมปะ
ใช่ ขนาดพี่เหงื่อแตกเดินแล้วยังมีกลิ่นอยู่อ่ะ
หอมมาก ใช่ เหงื่อจริงแต่ว่าจ๋าแทบไม่ค่อยมีเหงื่อเลยนะดู ทุกคนมันร้อนมาก
คนมันเยอะมากตอนเนี้ย
คนประมาณ สองพันล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบห้า
โอ้โห
คนอยู่ที่นี่เยอะชนิดที่แบบไม่ต้องเดินแม่งตัวเบียดเบียดแบบ อย่างนี้ตัวเองเลยอะเอาเป็นว่าเห็นอย่างนี้แล้วยังไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อก็ได้ลองด้วยตัวเองซื้อไปคนละกระปุกแล้วจะได้รู้ว่า anti dark ครีมรักแร้อีฟดีจริงอย่างที่จ๋าพูดหรือน้องอิงพูดจริงไหมขอบคุณน้องอิงนะคะ